มทรธัญบุรีจับมือ ACTEC ญี่ปุ่น เดินหน้าเทคโนโลยี PRSS กักเก็บน้ำใต้ดิน แก้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งในไทย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีก่อสร้างทันสมัยแห่งประเทศญี่ปุ่น จะแสดงผลงานนวัตกรรมระบบจัดเก็บน้ำใต้ดิน หรือ PRSS Plastic Rainwater Storage Structure และเปิดบ้านศูนย์นวัตกรรมเพื่อการปรับตัวกับภัยน้ำ หรือ WAIC ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยเพื่อออกแบบและพัฒนานวัตกรรมด้านน้ำใน 4 ระดับได้แก่ ผังเมือง ภูมิสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรม และตกแต่งภายใน การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการจัดการน้ำระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น โดยมีผู้บริหารจาก ACTEC ประเทศญี่ปุ่น เดินทางมาเยี่ยมชม และร่วมบรรยายเชิงเทคนิค พร้อมร่วมผลักดันการวิจัยและการติดตั้งโครงสร้างกักเก็บน้ำใต้ดินในประเทศไทย ให้เป็นไปอย่างยั่งยืน ดร.การศรีสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัท BPK Management จำกัด เผยว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาน้ำท่วมสูง เนื่องจากภูมิประเทศที่มีฝนตกชุก พื้นที่ลุ่มต่ำ หากฝนตกเกิน 60 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง มักจะเกิดปัญหาเรื้อรังโดยเฉพาะช่วงหน้าฝน แต่ในยามหน้าแล้งมีการขาดแคลนน้ำสำหรับดื่ม ซึ่งต้องพบเจอปัญหาเหล่านี้ทุกปี ก่อความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคม การนำนวัตกรรมต่างๆ มาร่วมในการบริหารจัดการน้ำ เป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในเวลาขาดแคลน บริษัท BPK Management จำกัด จึงได้นำ New พลาคุณ นวัตกรรมโครงสร้างกักเก็บน้ำใต้ดินด้วยวัสดุพลาสติก Plastic Rainwater Storage Structure จากประเทศญี่ปุ่น มาประยุกต์ใช้ในการจัดการและบริหารทรัพยากรน้ำของประเทศไทย เป็นทางเลือกใหม่ที่ช่วยบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบ PRSS มีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้ 2 รูปแบบ ทั้งในรูปแบบน้ำซึมออกได้ เมื่อน้ำถูกเก็บไว้ใน PRSS จะแทรกซึมผ่านไปในพื้นดิน ผ่านแผ่นดูดซับน้ำ จะก่อให้เกิดการเติมน้ำใต้ดินเป็นต้น และการกักเก็บแบบบ่อกักเก็บน้ำ สามารถกักเก็บน้ำและป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วม นอกจากนี้ยังสามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ได้หลายประเภท โดยการเปลี่ยนระบบจ่ายน้ำออก ความพิเศษของระบบ PRSS โครงสร้างพลาสติกกักเก็บน้ำ เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง น้ำรอการระบาย รวมถึงการขาดแคลนน้ำในหลายพื้นที่ โดยระบบนี้สามารถช่วยกักเก็บน้ำลงใต้ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่กระทบวัฏจักรของน้ำ มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนานกว่า 50 ปี ทำให้สามารถใช้เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์เอลนิโญ สามารถประยุกต์ใช้ร่วมกับพลังงานทางเลือกอื่นๆ เช่น โซลาร์เซลล์